คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ผานห้านะครับผานห้า ไถกลบ ตะซังข้าว แล้วก็ ทำ ยกล่องครับนี่ยกล่องผมลองทำยกล่องดู นะครับ นี่ฮะทุกยกล่อง ก็ได้พอสมควรนะ คิดว่าทำได้นะเนี่ย นะครับเนี่ย หนึ่งล่อง สองล่องสามล่องสี่ล่องห้าล่องหกล่อง เจ็ดล่องอยู่นะเนี่ย ยกล่อง ใช้ผานห้า ยกนะครับ นี่ ยกล่อง ยกล่องสำหรับ จะปลูกผัก นี่ยกล่องนะครับเนี่ย โดย คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ผานห้านะครับใช้ผานห้า เนี่ย ก็ ผมว่ามันก็นะอันนี้ไถ อันนี้ไถกบตะสัง ทางด้านนู้นด้วยนะครับ ไถแล้ว ทั้งหมด นี่ไถกบตะสัง แล้วก็พอไถกบแล้วผมก็ ลองมายกล่องดู ยกล่อง ก็ก็ได้นะ มาแต่ง นะครับ ยกล่องแล้วก็แต่ง นะครับ ผมก็โอเคอยู่นะนะใช้ได้ ยกล่องผมว่านี่ แต่ล่องนี้ลึก แต่ล่องนี้สวยนะ อันนี้ทำสองเที่ยว อันนี้ก็ เนี่ย นะครับยกล่องได้ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เป็นครั้งแรกเลยครับที่ ไถกบตะสัง ไม่เคยไถเลย ลองดู นะครับ แล้วก็ได้อย่างได้ผลอย่างที่เห็นนะครับ คือถ้าหนาๆมันก็จะไม่ค่อยเข้าเราก็ไถซ้ำ ไถซ้ำไถไปไถกลับนะครับ ก็กด ก็ปรับให้มันลึกหน่อยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ